ตลาดช่องจอม
เอาที่ตะเบียด ให้ใส่เร็ว
ของปลาก็ เป็นมันจุดเผือกก็มีครบ ตลาดช่องจอม
แซ่บเชื่ออะไรได้แหละทำปันนะเรื่องกับบ้านน่ะ 3 ถ้วย 50ค่ะกันได้นะคะ
นี่ถือกว่าจะพูดละ โอ้3 ถ้วย 50ตั๊กแตน น่าจะมีมัน เนี่ยอันนี้ไม่มีแมลงวันตอมเลยนะ มันจะไม่เน่าไม่เสีย
คุณพี่มันมูลจ้ามันนึงก็มีนะโบ้20 บาทจาก3 ถุง 50รวมกับไข่ไข่ได้น้ำตาลโขดนี่จ้า เรื่องอะไรจ้า
671นี่บ่671โอ้871เมื่อกี้676บ่ จะ ได้แต่นั่นแหละมันทะเบียนรถนะจะซื้อทะเบียนรถ เอาบ่ทันสุดตัวนี้ ตรงย่างไปอีกปะ นี่มัน
จ้า หาปลาก็ได้
ไอ้กำลังสร้างอาคารอยู่ตลาดช่องจอม เป็นอาคารใหม่พี่น้องกำลังสร้าง ตลาดช่องจอมผ่าน สร้างอาคารพาณิชย์ อนาคตก็สิ เป็นตลาดใหญ่ เป็นตลาดสมบูรณ์แบบ เสื้อผ้าอาภรณ์ก็สิอยู่ในอาคารใน
มันบ่ถ่วมบ่มันคือเปียก
มันก็ท่วมอยู่ จริงๆแล้วมันต้องยกพื้นขึ้น เนี่ยนะมันตกมามันก็ยัง เดี๋ยวพาพี่น้องเขา โซนเสื้อผ้าครับ นี่คือโซนเสื้อผ้าเนาะ
ถาม ยายถามเมื่อวานเจ็บส่งเงินเท่าไหร่หลอก
อันนี้โซนเสื้อผ้าพี่น้อง
เดี๋ยวหนูรับเอฟต่อจากอรวยอรวยใส่ไม่ได้อรวยใส่
เสื้อผ้าเคาะสองข้าง ข้างเดิน โซนเสื้อผ้า ของใส่ของช้อยกระลาย อันนี้มัน นี่หอยมันเหมือนจะสดนะ โอ้นี่ของแท้เลยของแท้เลยของนา อันนั้นเหมือนผสมป่ะ
จ้า
หอยนาแท้เลย
เด็กเดิมไม่มี
ด้วย
ใหญ่กว่านั้นไม่มีใช่ไหม
ไม่เยอะพี่ก็ครับ
จับมาบิกนาเลยเหรอ
เอา
โล 10 บาทจ้า
60
จับไปเลย จับเลย เอ๊ะพุ่งจะเดินเอามาจับพุ่งจะเดิน เลย
เปใหญ่ดีนะ มาเลาะตลาดช่องจอม แชะตลอดเลย ผม กว้างพี่น้องเสื้อผ้าก็ หลาย
มาดูได้จ้าอะไรได้จ้า ได้ได้ของกันกี่ รับโจรเรียนหอย
ใส่ดีด้วย คู่เท่าไหร่ เบาด้วยคู่ละ100เอง เสื้อผ้า รองเท้าพี่น้องอันนี้คู่ละ100เนี่ยเบาดีนี่ ใส่ง่ายด้วย อันนั้น60อันนี้100
ในขนมก็
เจ้าบอก
ค่ะจ้าซื้อรองเท้าค่ะ
ข้าไปใช้ของน้ำบอก
อยู่ข้างใน
แม่ค้า มันน่ะอยู่ข้างในนั่นโอ้ยมาแล้วมาแล้ว
ทองเอง
พูดอะไรคะนี่
อันนี้100
ร้านใหญ่
ฝนตก มา คราวที่แล้วก็แฉะอย่างนี้แหละ ตลาดเสื้อผ้าโซนเสื้อผ้าช่องจอม
มืออะไรเนี่ย
50 บาท คือมีเสียงแคนเนาะบัดนี้ โอ้แคนวิทยุ
ไม่ลดให้พี่ไปละ
อันนี้เป็นหอยเป็น นั่นพี่น้อง เป็นหอยเป็นเห็ดเป็นมัน
ในกีตาร์ซื้อหน่อย
เห็ดขอนเห็ดบด มัน
เนาะ เดี๋ยวพี่นาถือหน่อย
ทำไมเอาเก็บ
ไอเบ็ดร้อยรถเห็นรถไหม นี่ แม่นี่
เมื่อกี้เป็นไงเท่าไหร่ สาวเมื่อกี้230ใช่ไหมคะอันนี้100นึงเป็น330นะพี่เนาะ
เห็ดเพาะถุงละ100
เฮง30
ก็อันตก
เราเรียกเรารถตัวเอง
มันเห็ด ฮะ เนี่ย
นี่ตรงนี้
อะไร เอาไว้รถนี่เอามานี่
นั่นเลยแต่ว่าทางผม
ยังเนี่ย
กอยกอย
อืม
เอาไปไว้บนรถในรถหนักโอ้โหปื๊ดอยู่
ของเก็บรถก่อน
ไม่ดี
คนละร้านที่ซื้อร้านเดียวกัน บ่ซื้อมึงไปพวกนี้
ไม่ได้สื่อก่อยพี่น้อง ไปไว้รถ อยู่นี่
ไม่เอาที่ไหนพี่บอก เพื่อเอามาทำดู
อ๋อ แบบนึงสุกก็มีจ้า
ร้อยเดียวเลย โอ้เยอะ
เองรวบรวมมาเลย ตามใจลูกค้า ปลูกร้านเป็ดก็
80 บาทจ้ะ กิโล30 100ไหม เป็นร้อยไหม
พริกแห้งกระเทียมแห้งหอมแห้ง
อันเนี้ยเบอร์หนึ่งที่ รวยจ้า เดี๋ยวป้าจำเป็นแทนเอา คุณเขาคิด
จิ้ม
แต่แถมยังแถม
จิ้มเพิ่ม
สี่จานไม่หนึ่งแถม รวยเจ้าแถมเอาดิ
เอายกไปไม่ค่อย
แต่ก็น่าจะรอสักครู่เดียว เย้เจ๊จะมวยมาเลย60 บาทจ้า
รับลูกประมาณ
โลแสนครับ เลือกเลยจ้ามี50มี60จ้า
รับกิโลเซ
50 บาท เลือกเลยจ้า
แถมด้วยเหรอแม่อ้วน มีแถมด้วย
มีแค่
<laughs>
แถมให้แล้วนี่ร้อยหนึ่ง
อืม ได้เยอะอยู่
เจ๊ไม่ทานพี่ ไม่ได้ที่ไม่ต้องเรียก ไปแล้วค่ะ ไปนะ
โอ้
มันต่างกันยังไง
นี่จ้าจ้าแม่ยกมาลงไปข้างด้วย
ครับ
ไม่ใช่
คนละอย่างกัน
คนละอย่างแต่บางคนเขาขอบซอยเป็นลาบเป็นยาง นี่เป็นตัวกินกับ
อ๋อครับ
แม่ยาง
อ๋อ
เอาพี่เปิด
หอยหน้าบ่ เอา เออมันเปิด